คุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีป
สวัสดีค่ะคุณสาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมี
สวัสดีค่ะโอ้ยไม่ได้คุยกันนานคิดถึงมากเลยนะคะ
<laughs> เป็นไงบ้างคะสบายดีป่ะคะ
สบายดีค่ะทราบว่าคุณสาก็น่าจะสบายนะหลังจากไปเที่ยวหลั่นล้าที่ญี่ปุ่นมาแล้วใช่ไหมคะ
ก็ที่นี่คือมันเป็นเหมือนเป็นธรรมเนียมไปแล้วค่ะสำหรับคนที่จะกลับเมืองไทยก็
อืม
การแวะญี่ปุ่นนี่ถือว่าเป็น เป็นเอ่อเมืองอีกเมืองหนึ่งที่เราจะ ที่เราจะแวะกันนะคะเพราะว่าการเดินทางมันสะดวกหมายถึงว่าส่วนใหญ่ก็จะไปลงเครื่องที่ญี่ปุ่นกันแล้วก็
ต้องแวะ อืม ใช่ อ่า
ต่อไปที่เมืองไทยอะไรเงี้ยค่ะ
เอ๊ะพูดแบบนี้แสดงว่ามาเมืองไทยแล้วเหรอคะ
ทีนี้ ค่ะ
ไม่บอกกันได้ยังไง <laughs> เอ๊ะต้องโดนตีแล้วเนี่ยเออ
อ๋อตอนนั้นกำลังแบบคือไม่ได้กลับหลายปีก็เลยอยู่กับที่บ้านค่อนข้างจะเยอะหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยไป
อ๋อคิวยาวคิวยาว ค่ะ
ใช่ค่ะคิวยาวเดี๋ยวเที่ยวหน้าค่ะพี่หมีไม่ไม่คงปีหน้าอะไรอย่างนี้
อืม นะเที่ยวหน้าไม่ได้นะถ้าไม่บอกคราวนี้ ต้องโดนตีแน่ๆ <laughs> เอ๊ะรู้แต่ว่าไปญี่ปุ่นที่ไหนได้มาเมืองไทยด้วยอืม ค่ะอ่ะเอาเป็นว่าเมื่อสักครู่ขึ้นต้นเรื่องเครียดมากนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงมากๆในประเทศอเมริกาเลยนะคะคือจริงๆแล้วเรื่องของการเอ่อเหตุมีการกราดยิงเนี่ยจะเกิดขึ้นบ่อยๆในอเมริกาแต่ว่าจะไม่รุนแรงแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเยอะอย่างที่โอแลนโดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
คือมันก็มี เหตุการณ์กราดยิงเรื่องในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยมีอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าจำนวนของผู้เสียชีวิตเนี่ยมันไม่เท่ากับที่
ใช่ ค่ะ
ออร์แลนโดนะคะ
ค่ะ
คิดว่าอืมเพราะว่าเอางี้ดีกว่าว่าบาดเจ็บ
อืม
เอ่อรวมบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนี่ก็เป็นร้อย
ใช่
แต่เสียชีวิตแค่สี่สิบเก้าก็จริงแต่ที่เหลือก็คือบาดเจ็บทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ย
อ๋อตกลงสี่สิบเก้าไม่ใช่ห้าสิบนะคะ
อ่า
อืม
เอ่อที่นี่เขาสื่อเขาออกมาว่าสี่สิบเก้า
ว่าสี่สิบเก้าอ๋อค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็มันก็เป็นเรื่องน่าเศร้าสลดแล้วก็น่าตกใจสำหรับคน ที่อยู่ที่นี่แต่นี่เผอิญว่า <laughs> ฟลอริดามันรัฐใหญ่ใช่ไหมฮะพอเกิดที่ออร์แลนโดเนี่ยมันก็
ค่ะ
จะเรียกว่ามันอ่ะถ้าเปรียบเทียบประเทศไทยก็น่าจะอ่ะ ออร์แลนโดก็เหมือนเขาใหญ่เราอย่างเงี้ยฮะ
อืมค่ะ
ที่ไม่ใช่เมืองหลวง
ค่ะ
แต่ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ตอนนี้คนที่คนเขานิยมไปใช่ไหมฮะสำหรับที่เมืองไทยตอนนี้เขาใหญ่ก็กำลังเป็นที่นิยมนี่
ใช่ ค่ะ
ก็น่าจะพอๆกันก็คือ เหมือนเราอยู่กรุงเทพหรือว่าเราอยู่จังหวัดอื่นๆเนี่ยเราก็อาจจะรู้ข่าวที่เกิดขึ้น แล้วเราก็ตกใจว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอแล้วยิ่งออกข่าวแรกๆก็บอกว่าเป็นก่อการร้ายอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
อืม อืมค่ะ
ซึ่งความจริงอ่ะพอสืบสวนสอบสวนไปมันไม่ใช่ก็ ก็เลยวางใจกันพูดถึงจริงความ เพราะการตื่นตกใจมันก็เกิด ตอนแรกที่เราได้ข่าวว่าจำนวนผู้เสียชีวิตเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะจริงๆเนี่ยไม่ทราบที่เมืองไทยติดตามข่าวกันหรือเปล่าถ้าติดตามก็จะเห็นว่า
โอ้ ใช่
ว่าเอิ่ม คือเขาที่แรกประเมินว่าเป็นก่อการร้าย ไอซิส อะไรไอ
อืม
ไอ เอส อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยก็คือเป็นคนที่ มีความเกลียดชัง กลุ่มคนที่เป็นพวก
รักร่วมเพศค่ะ
เกย์อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมฮะเพราะว่าเขาเป็นกาดอยู่แล้วเขาก็เหมือนแบบแล้วเขาก็อยู่ในแวดวงนี้คือเขาไปเที่ยวหลายครั้งแต่ว่า
อืม
พอเขาสืบสวนสอบสวนมาก็ปรากฏว่าถามคนใกล้ตัวคนนั้นคนนี้ก็บอกว่าเขาเหมือนแบบ ไม่ได้รับการยอมรับ คืออาจจะเป็น หนึ่งใน
อืม
ในกลุ่มพวกที่เป็นเกย์อยู่ด้วยอะไรเงี้ย
รักร่วมเพศเหมือนกันใช่
แต่ว่าไม่ได้รับไม่มีใครชอบเขาอะไรเงี้ยฮะเขาก็เกลียดอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ทั้งที่มีภรรยามาแล้วอะไรๆเนี่ยแต่ว่า เมื่อเข้าสังคมของเขาไม่ได้ก็เลยเกลียดวางแผนที่จะ ทำลายอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเหมือนหลักจิตวิทยาอันหนึ่งใช่ไหมคะมันเพราะที่นี่เขาพูดถึงว่า มันไม่ใช่ terrorist แต่ว่าเป็นการกระทำของ บุคคลที่เรียกว่าเป็นอะไร hate crime อะไรเงี้ยใช่ไหมคะคือ
อืม
อาชญากรรม ด้านความเกลียดชังอะไรเนี่ยเห็นเขาเรียกกันนะฮะ
อืม ค่ะ
อาชญากรรมที่เกิดจากความเกลียดชังอ่าอะไรเงี้ยที่บอกว่า อะไรนะเป็นลักษณะของผู้ที่กระทำความผิดที่ มีมูลเหตุจูงใจมาจากอคติอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
คือ จะเกลียดกับกลุ่มคนบางกลุ่มที่มีลักษณะที่อาจจะแตกต่างไปหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่าอย่างเช่นเชื้อชาติฮะรสนิยมทางเพศอย่างอันเนี้ย
ไม่ได้รับการยอมรับเออค่ะ อืม
เขาก็มองว่ามันเป็นเหมือนแบบอ่า เขารู้สึกเกลียดชังคนที่มีรสนิยมรสนิยมทางเพศคือเป็นพวกเกย์
อืม
ซึ่งก็คือ คนที่เข้าไปยิงเนี่ยเขามีความเกลียดชังคนคนกลุ่มนี้
ค่ะ
ใช่ไหมฮะมันไม่ใช่การก่อการร้ายมันก็เลย ทำให้ประเด็นที่ผู้คนหรือว่านักท่องเที่ยวตกตกตกใจไปตอนนั้นเนี่ยก็
เบาลง
คลายความตกใจไปเยอะ
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะว่าที่ออร์แลนโดมันก็มีเหตุการณ์อย่างอาก่อนหน้าที่จะเกิดเนี่ย
แต่แต่ <laughs> อ่า
ก็มีอะไรนะที่จระเข้มาลากเด็ก
ที่นักร้อง อ๋อมีจระเข้ลากเด็กด้วยค่ะก่อนหน้านี้มีมีมีนักร้องไง
ลง อ้าวเหรอฮะ
The Voice ที่โดนโดน
อ๋อ ฮะฮะ
โดนฆ่าเสียชีวิตไป
ฮะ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 แล้วก็มาเนี่ยคืออ่ะ
อ่าค่ะ แล้วก็มีจระเข้ลากเด็กใช่ไหม
ใช่คือเด็กเดินเดินเล่นกับพ่อแม่อย่างเงี้ยแม่นั่งอยู่พ่อก็เดินอยู่กับลูกแล้วลูกก็ไปริมน้ำแต่ในน้ำเขาเขียนอยู่แล้วก็มีคำป้ายเตือนอยู่แล้วนะฮะว่าห้ามลงเล่นน้ำแต่ว่าพ่อเนี่ยคือเข้าใจว่าไม่ได้ให้ลูกเล่นหรอกแค่ลงไปแล้วแค่ขาจุ่มอะไรเงี้ยไม่ได้ถึงลงถึงขนาดไปว่าย
ค่ะอ๋อ อ่า ค่ะ อ่า อ๋อ อืม ค่ะ
สักพักหนึ่งจระเข้ก็ค่อยๆดำมาแล้วก็ลากเด็ก งับเด็กแล้วก็ลากลงไปพ่อกับแม่ก็ช่วยแม่ก็วิ่งมาช่วยดึงใช่ไหมฮะดึงไม่ได้
อืม
เด็กก็หายไปวันสองวัน แล้วก็ไปเจอก็คือเป็นศพแต่ไม่ได้ถูกกินถูกแทะอะไรนะฮะ
อืม
เกิดจากอ่าเข้าใจว่าเพราะจระเข้ลากไปที่น้ำลึก
ค่ะ
เกินไปทำให้เด็กขาดอากาศหายใจแล้วจระเข้ก็ไม่ได้กิน
อ๋อ
ก็ยังมีสภาพร่างกายที่ครบสมบูรณ์อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเสียชีวิตเพราะว่าไปอยู่ใต้น้ำนานอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
อืม
อ๋อเหตุ
ตอนนั้นก็ตกใจแต่ว่า
ค่ะ
ก็โอเค
<laughs>
ก็เข้าใจ
เออเนาะมันก็เลยส่งผลทำให้ในส่วนของภาคธุรกิจเอง
อืม
ในฟลอริดาเองก็ได้รับผลกระทบใช่ไหมคะ
จะพูดว่าไม่ได้รับผลกระทบนี่คิดว่าไม่นะคะเพราะว่า จากอ่านสื่อเพราะว่าคือเอาเอาพูดง่ายๆคืออืม หนูอยู่ที่ใน ไมอามี่ซึ่งมันอยู่ห่างจากออร์แลนโดประมาณสามสามชั่วโมงขับรถเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ ถ้าเรามองจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สื่อที่เขาเสนอเนี่ยหรือว่าการวิเคราะห์หลังจากที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็พูดถึงว่ามันจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจเขาไหมอะไรเงี้ยนะฮะ
อืมค่ะ
มันถ้าพูดกันจริงๆที่จากการที่ได้อ่านสื่อของเขาเนี่ย ก็ปรากฏว่า ชาวบ้านร้านตลาดแถวๆย่านที่เอ่อ ที่ใกล้เอ่ออยู่ติดกับผับอันเนี้ย ส่วนใหญ่ที่ได้รับผลกระทบก็คืออ่ะ สมมติที่จอดรถก็ถูก ทำให้เป็นศูนย์บัญชาการข่าวอะไรพวกเนี้ยเพราะว่า
อืม
ต้องการที่จะให้สื่อเข้ามาทำข่าวได้
ค่ะ
หรือธุรกิจข้างเคียงมีไอ้พวกอ่า ฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายก็ต้องถูกปิดไปอยู่สองสามวันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ถ้าภาพรวมเนี่ย ฟังดูก็คือ ไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรเท่าไหร่เพราะว่า
อืมค่ะ
อย่าลืมว่าที่ออร์แลนโดเนี่ยมันเป็นเมืองท่องเที่ยวใช่ไหมคะมันเป็นสวนสนุกเป็น
ใช่ ค่ะ
สถานที่พักที่อะไรเงี้ยคือทั้งเมืองเขาสร้างมาเพื่อเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้ว คืนนี้พอมันเกิดเหตุการณ์เนี้ยมันก็ระบุออกมาแล้วว่ามันเกิดจากคนแค่คนคนเดียวที่เป็นต้นเหตุเพราะเกิดจากความเกลียดชัง ไอ้การประเด็นก่อการร้ายตกไปแล้ว ก็ไม่ค่อยกลัวกันแล้วแต่อีกอันก็คือ
อืม
มันก็จะเกิดขึ้นเฉพาะ ในช่วงนั้นที่ทำให้ธุรกิจรอบรอบข้างอ่ะรอบรอบข้างของ ไอ้ผับเนี้ย
ค่ะ
ที่อาจจะต้องปิดไปเพื่อ ให้มีการ วันเมืองนอกนี่เวลาเขาทำอะไรเขาจะใหญ่โตมากใช่ไหมฮะก็จะมีสายเทปสีเหลืองมา
อืม อ๋อ
กั้นบริเวณ
กันพื้นที่ค่ะ
อ่าแล้วก็อาจจะกันบริเวณให้ขยายตัว ไปรอบๆไอ้ตัว ตัวสถานที่เนี่ยอีกสักนิดนึงเพื่อ
อืม
แล้วก็ลดลาของคนที่ ตายอยู่ข้างในเนี่ยอาจจะต้องมีการ
อืม
อ่า กระทบกับเฉพาะในในธุรกิจเล็กๆข้างๆ
อ๋อ
เพราะว่าจากสื่อต่างๆที่เขาไปวิเคราะห์มาแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่า
ค่ะ
เอ่อ เมืองท่องเที่ยวของเขาอันเนี้ยส่วนใหญ่คนที่มาจะมีการจองล่วงหน้าไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือว่าสวนสนุกซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้พอจองมาปุ๊บพอเกิดเหตุการณ์เนี้ย ถ้าไม่ใช่ช่วงที่จองเลยเนี่ยวันเดียวกันเลยเนี่ย ก็มันมันแทบจะไม่มีผลกระทบเลย เพราะว่าเขาจองล่วงหน้ามาแล้วจ่ายเงินมาแล้วบางส่วน
อืมค่ะ
วันนั้นการเดินทางของเขาก็คือเพื่อมาเที่ยว แล้วเขาก็ยังมากันอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ อย่างที่บอกอะว่ามันตอบโจทย์ไปแล้วว่าคนที่กระทำอ่ะมันคือคนแค่คนที่เกลียด กลุ่มคนที่เป็นคนที่อ่า อ่าเกย์ใช่ไหมฮะ
รักร่วมเพศค่ะ
วันนั้นก็เลย ก็เลยไม่ไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่กับไอ้เศรษฐกิจของเขาถ้าจะเอาประเด็นนี้มาเป็นตัวแปรนะฮะมันไม่ใช่
อ๋อ อืม อืม
อ่าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็อาจจะมีอ่ะส่วนที่กระทบชัดๆเลยก็คือกลุ่มคนที่เป็น ก็จะมีสังคมของเขา community อะไรของเขาเนี่ยค่ะที่มันมีตัวย่อค่ะว่า แอล จี บี ที คิว ซึ่งมัน L ก็มาจาก lesbian
อืม
G ก็มาจาก gay ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
B มันก็มาจาก bisexual เอ่อแล้วก็ T นี่มาจากเอ่อ transgender ไอ้แปลงเพศอะไรเงี้ยฮะแล้ว Q นี่คือมันมาจาก เอ่อคำว่าอะไรอ่ะ question หรือไม่ก็เขาบอกมันเหมือน queer ที่มันแปลว่าแปลกประหลาดอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
ก็คือ
กลุ่มคนเหล่านี้
อันนี้มันเป็น community ของเขา
ค่ะ
ใช่มันมีเหมือนเป็นองค์กรหนึ่งที่เขาตั้งกันขึ้นมาว่าเป็น
อืม
กลุ่มคนเนี่ยที่เป็น community ของเขาเนี่ยที่จะหวาดกลัวก็คือว่าเฮ้ย
อืม อืม
อืมเขาเหมือนตกเป็นเป้าหมายละ ที่จะมีการ อ่า ทำลายล้างโดยที่เขารู้สึกไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ย
อืม
เพราะนั้นก็คือพวกบาร์เกย์ด้วยกันก็จะหาทางคือบอกให้รัฐบาลช่วย อบอกให้ทางการเนี่ยช่วยแบบ เอ่อทำยังไงให้จะเขาจะได้มีความเข้มงวดขึ้นปลอดภัยมากขึ้นขอให้มีการตรวจตาให้มีการคุ้มกันให้แน่นหนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปลอดภัย อ่า อืม อืม
แล้วก็มีอาจจะมีขอให้รัฐช่วยเหลือ ในกรณีนี้เลยก็คือพนักงานตกงานเพราะว่ามันถูกตกงานทันที
อืม
แล้วธุรกิจข้างๆที่ ที่ถูกปิดไปอาทิตย์สองอาทิตย์นี้อาจจะเอ่อต้องขอให้รัฐบาลช่วยมีตั้งเป็น เหมือนกลุ่มมูลนิธิให้ความช่วยเหลือเฉพาะเหตุนี้อะไรเงี้ยค่ะกับอีกอันนึงก็คือประเด็นเรื่องปืน
อืม ค่ะอ๋อใช่
ใช่ไหมคะพอหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี้ย
ค่ะ
เขาก็คือหากันขึ้นมาว่า
อ๋อ
ต้องเปลี่ยนกฎหมายปืนของเขาและกฎหมายซื้อขาย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไอ้กฎหมายพกพาหรือว่าซื้อขายปืนของเขานั้นมัน อันนี้เขาถือว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมฮะเขาก็เลยมีการนำเข้าสภาอะไรไปโหวตกันในพวกสภาสูงอะไรของเขาอย่างนี้
เออ ค่ะ
และไอ้ผลการโหวตเผอิญเพราะว่าเขาต้องมีการลงมติอย่างรวดเร็วก็เผอิญว่าโหวตมาแล้วเนี่ย
ตกไป
ตกไปอีกใช่ไหมฮะเพราะว่ามองว่ามันเป็นแค่กลุ่มคนกลุ่มเดียวอะคนคนเดียวอะไรเงี้ย
อ่าใช่ อืม
มันปัญหามันอยู่ที่สามัญสำนึกของคนใช้มากกว่าก็ไปถกเถียงกันที่ประเด็นนั้นว่า
อืม
สามัญสำนึกของคนที่ใช้ปืนต่างหากที่มันไม่สมบูรณ์ที่มันบกพร่องใช่ไหมฮะ
อืม
ไม่ใช่ว่าการซื้อขายหรอกซื้อขายไปแต่คนที่ซื้อต่างหากล่ะซึ่งว่าเออมีคนเนี้ย ที่ถูกเอ่อที่ไปฆ่าเขาเนี่ยเขาเป็นยามอะไรที่ว่าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็เคยผ่านอะไรนะสนาม เอ่อเอ่อเคยเรียนโรงเรียนพวกตำรวจอะไรกันมาด้วย
ค่ะ
แล้วก็ผ่านการทดสอบ เอ่อเขาจะมีเขาเรียก background เอ่อ background check อะไรเงี้ยค่ะก็คือตรวจสอบแล้วว่า
อืม
เป็นยังไงเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วก็
ค่ะ ก็ยังมีปืน
เคยถูก เอฟบี ไอ ตรวจสอบมาแล้วก็ผ่านมาแล้วทุกอย่าง
เออใช่ ใช่แต่ก็ยัง
แต่ก็ยังไปทำอย่างนี้ได้
มีปืนได้ค่ะ
ใช่มันก็เลยเขาเลยมองว่ามันไม่ใช่งั้นตกไปก่อนอะไรเงี้ยแต่ฮิลลารีซึ่งตอนนี้เขากำลังมี
อืม มีปัญหาอีก <chuckles>
<laughs> ฮิลลารีซึ่งเขากำลังจะเอ่อรับสมัครลงสมัครรับรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดี
ค่ะ ลงสมัคร ใช่
อ่ะเขาก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้ใช่ไหมฮะเขาก็บอกว่าอ่ะมันน่าจะพอได้แล้วเพราะว่าประชากรที่มีสามร้อยกว่าคนแต่มันมีการซื้อขายปืนอยู่ใน
อืม
อยู่ในอ่าอยู่ในแวดวงสังคมของเขาเนี่ย มัน ตั้งสามร้อยกว่าล้านกระบอกเงี้ยมันเกือบจะเทียบเท่ากับคนหนึ่งมีอันนึงเลยนะซึ่งมันไม่ถูกต้องแล้วเขาคิดว่ามันพอได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกทีค่ะว่ากฎหมายนี้มันจะมี มันจะมีการเปลี่ยนแปลงมีกฎหมายใหม่เกี่ยวกับเรื่องปืนออกมาหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
อืมค่ะก็เป็นประเด็นที่คุยถกเถียงกันมายาวนานนะคะแต่ก็ยัง
เออ ก็ ใช่ค่ะ
ไม่ผ่านสักทีค่ะ
อืม ฮะก็
ค่ะ
ถ้าพูดถึงว่าอย่างที่บอกฮะผลกระทบโดยตรงที่เราเห็นว่าทำให้เศรษฐกิจตกต่ำหรือเศรษฐกิจได้รับผลกระทบโดยตรงเนี่ยมันก็บอกไม่ได้ยังไม่ไม่ไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะคะ
อืมค่ะ
เพราะเท่ากับว่าเกิดขึ้นในเมืองเล็กๆแล้วก็ เอ่ออย่างที่ว่าว่า มาอะไรอ่ะ เป็นเมืองท่องเที่ยวเขาไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไปแคร์ว่า
ไม่ได้ผลกระทบ
ถ้ามันไม่ใช่ก่อการร้ายอย่างฝรั่งเศสอะไรอย่างงี้ไหมฮะอย่างนั้นน่ากลัวกว่าที่คนอาจจะกระทบไม่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
อันนี้มัน
เพราะฉะนั้นคือจำนวนนักท่องเที่ยวก็ยังเข้ามาเหมือนเดิมใช่ไหมคะลดลง ลดลงไหม
ที่เขาสำรวจดูเนี่ยคือไอ้นักท่องเที่ยวที่มีอยู่ตอนเนี้ยในช่วงสองปีหลังของฟลอริดาซึ่ง
ค่ะ
เราก็ทราบดีแล้วพูดกันบ่อยๆว่าไม่ว่าจะเป็นฟลอริดาเหนือกลางหรือว่า ฟลอริดาใต้อะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับพวกธุรกิจท่องเที่ยวใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ที่เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ <coughs> พอเขา เอ่อพอไอ้ เรื่องของเรื่องนี้เกิดขึ้นอ่ะโอเคไม่มีผลกระทบแต่มันเป็นผลกระทบมาจากเศรษฐกิจโดยรวมมากกว่า
อ๋อก็มีผลกระทบอืม
ก็เหมือนประเทศอื่นๆทั่วโลกอะนะฮะ
อ่าค่ะ
คือเพราะว่าเศรษฐกิจตกต่ำ
ก็ได้รับผลกระทบไปด้วย
มัน ใช่ฮะใช่อ่าเขาเป็นเมืองที่มี
ค่ะ อืม
มีความเติบโตทางเศรษฐกิจค่อนข้างสูงมาก่อนถือว่าเป็นอันดับสี่เลย
ค่ะ ค่ะ ใช่
ของอเมริกาที่
ของอเมริกา
ใช่ฮะที่บอกว่าค่าครองชีพเนี่ยดีเชียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมค่าอะไร
อืม
จี ดี พี อะไรพวกนี้
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่
มาตรฐานการครองชีพของเขาค่อนข้างสูง
ค่ะและที่สำคัญนะคุณ
ก็อันอันนี้บอก
คุณอรสาอ่านในข้อมูลเขาบอกว่าเป็นรัฐที่ไม่ต้องเสียภาษี
ฮะค่ะ ค่ะ
ส่วนบุคคลเหรอคะภาษีบุคคลใช่ไหมคะต้องเสียไหมคุณคุณ
หนูหนูไม่ทราบว่าที่เมืองไทยเนี่ยไอ้คำว่าภาษีส่วนบุคคลนี่คือยังไงคะหมายถึงไม่ทำงานก็ต้องเสียเหรอ
ภาษีรายได้ส่วน ภาษีรายได้ส่วนบุคคลถ้ามีรายได้ไงต้องเสียภาษีอะ
เสียค่ะ
ก็ยังต้องเสียเหรอคะ
ก็เสียทุกคนนะคะ
เหรอ
ใช่เพียงแต่ว่า
ต้องไฟแท็ก
ใช่แต่ว่าโอโอเคหมายถึงอาจจะหมายถึงว่าไม่ถูกบังคับหรือเปล่านี่ไม่ทราบนะฮะหมายถึงถ้าอยู่ไม่เสียอยู่ก็จะไม่ได้ผลประโยชน์ไงฮะ
อืม อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เสียกันทั้งนั้นเพราะว่าเราก็อยากได้ผลประโยชน์ยามแก่ของเราอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะคือการจ่ายวันเนี้ยถ้าคุณจ่ายไปถึงสิบปีเมื่อไหร่เนี่ย
เอ่อ
รับรองได้ว่าคุณจะมีเงินอย่างน้อยๆไม่ เอ่อเขาก็จะส่งมาให้เรื่อยๆว่าตอนเนี้ยเงินถ้าเกิดอยู่เอ่อทำงานครบสิบปีแล้วอยู่หยุดทำงานไปเนี่ยแก่ไปเนี่ยอยู่ก็จะได้เงินประมาณอ่ะสมมติเจ็ดร้อยเหรียญ
อืม ค่ะ ค่ะ
เจ็ดคูณสามสามสามสิบห้าเอา
อ่า
โอ้ยเดือนหนึ่งก็สองหมื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม หมายความว่ารายได้เราเราจะโดนหักใช่ไหมคะหักเป็นภาษีอ๋องั้นก็เสียนี่นาอืม
อันนี้ก็มองว่า ใช่ฮะ อ่า แต่ไม่ได้ อ่าเขาอาจจะไม่ได้หักทันทีจากเอ่อเอ่อบริษัทที่เราสังกัด เราอาจจะไปจ่ายทีหลังได้แต่เขาจะมีการ เอ่อเอ่อ ยังไงอะ คือทุกๆสามเดือนอย่างเงี้ยบางทีบริษัทจ่ายให้หรือทุกๆสามเดือนเราไปทำเองอะไรก็แล้วแต่ละ
อืม อ๋อ
แต่ ในปีหนึ่งเนี่ยถ้าอยู่จ่ายภาษีแล้วเขามีการ เอ่อเรียกไม่ใช่เรียกเก็บเขามีการเอามาทบทวนดูแล้วว่าโอเคมีการจ่ายภาษีเนี่ย ถ้าอยู่จ่ายติดต่อกันเป็นถึงสิบปีไม่ว่าจะมากหรือน้อยซึ่งเขาจะมีข้อข้อกำหนดว่าแค่ไหนจำนวนเท่าไหร่อะไรเงี้ยอาจจะรายได้พันหนึ่งต่อเดือนแล้วมีการจ่ายภาษีอย่างเงี้ย ในสิบปีผ่านไปแล้วอยู่ก็จะได้เงินตอบแทนเหมือนเงินเกษียณของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็คือเราก็จะได้อ่าอย่างคุณอาเงี้ยเขาก็ไม่ได้ทำอะไรแต่ว่า
เออ ค่ะ
ตอนที่เขาอยู่เนี่ยเพราะเขามาจากเมืองไทยนี่คือ ก็มาทำงานไม่ได้เป็นอ่าสังกัดอะไรใหญ่โตอะไรก็อยู่ในร้านอาหารแต่ว่าให้มีการจ่ายภาษีเนี่ย
อืม ค่ะ
หลังจากที่แกเกษียณแล้วแกก็เกษียณมาจากเมืองไทยนะฮะแต่มาอยู่นี่แกก็ทำต่ออีกสักสิบปีเงี้ยแกก็ได้เดือนละพันเหรียญง่ายๆสบายๆคือ
ค่ะ อ๋ออ๋อ
คนไทยถึงบางทีถ้าเป็น citizen เขากลับไปอยู่เมืองไทยก็มีเงินกินเหมือนกันคือก็เหมือนเงินเกษียณ
อ๋อเขาก็ยังจ่ายให้อืม
อาจจะไม่ต้องรอเหมือนที่คนไทยคืออ่ะโอเคไม่ได้ทำงานแล้วได้สามร้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะต่อคนสามร้อยหรือห้าร้อยไม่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 
อืม
จำไม่ได้เหมือนกันสำหรับคนไทย
ค่ะอ่า
สามร้อยหรือห้าร้อยบาทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแต่ที่นี่ คือถ้าอยู่จ่ายภาษีมาก่อนอยู่ก็ได้คืนแต่ถ้าอยู่ไม่จ่ายภาษีอยู่ก็จะไม่ได้อะไรเลยหลังจากที่อยู่
ค่ะ
แก่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเองน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าที่บอกว่า
อ๋อนะ <laughs> น่าจะเป็นเออเพราะว่าข้อมูลเขาบอกว่าเป็น หนึ่งในเจ็ดรัฐของอเมริกาที่ไม่มีภาษีรายได้ส่วนบุคคลเนี่ยค่ะก็เลยอืม
อืม ก็คงน่าจะอันเนี้ยค่ะคือก็ไม่ได้ถูกบังคับว่าว่าอยู่ไม่จ่ายแล้วผิดกฎหมายไม่ใช่ขนาดนั้น
<laughs> อ๋อแต่ถ้าจ่ายถ้าจ่ายเนี่ยก็จะได้เงิน
แต่ถ้าอยู่เป็นรายงานตัวว่าอยู่จ่าย
ใช่ไหมคะเมื่อเกษียณก็คือจะได้เงินแต่ว่าถ้าเผื่อไม่ไปรายงานคุณก็ไม่ได้ไม่ได้ส่วนตรงนี้แต่ก็ไม่ต้องจ่ายภาษี
ใช่ ฮะ ใช่ ก็ไม่ได้ ก็ไม่ต้องจ่ายซึ่งพวก
อ่า
homeless หรือพวกอะไรเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีนี้คือโอเคแล้วก็พอแก่ไปก็เดี๋ยวไปหาที่พักเขาก็มีที่พักให้พัก
ค่ะ อ่า
มีอาหารให้กินอะไรคืออยู่แค่นั้นแต่ว่าก็จะไม่ได้เงินอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืมค่ะ
แต่สำหรับคนที่คิดไกลหน่อยก็เออโอเคก็จ่ายไปรายเดือนเดือนเท่านั้นเท่านี้เอาที่ต่ำที่สุดของเขาแม้ว่า
อ๋อ
อันนี้ <laughs> เราพูดได้หรือเปล่าว่าบางทีอาจจะได้มากกว่านั้นแต่ว่าแจ้งเท่านี้อย่างเงี้ย
อ๋อ เออ เออ
ก็จ่ายไปให้อยู่ในเกณฑ์ของเขาแล้วก็เนี่ยหลังจากสิบปีไปแล้วก็โอเคก็จะได้ผลการตอบแทนกลับมาอะไรเงี้ย
อืม อืม ก็ได้เงิน ค่ะ นะคะ
น่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่าอืมค่ะ
ค่ะ อ่าน่าจะใช่ค่ะค่ะวันนี้ได้เรื่องราวเยอะแยะเลยนะคะต้องขอบพระคุณมากค่ะคุณสาค่ะนานๆเข้ามาทีนะคะค่ะขอบคุณ
ค่ะ
<laughs> หัวเราะขอบคุณนะคะ
ค่ะพี่หมีค่ะสวัสดีนะคะไว้เอาไว้คุยกันใหม่
ค่ะ สวัสดี ได้นะต้องสัญญาไว้แล้วกับคุณผู้ฟังด้วยขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะก็เป็นเรื่องราวคุยเล่าเมาส์ข้ามทวีปนะคะคือวันนี้นี่พาไปถึงฟลอริดาเลยซึ่งจริงๆแล้วเป็นประเทศที่เอ่อเป็นรัฐที่ใหญ่มากแล้วก็มีขนาดเศรษฐกิจอย่างที่คุณคุณสาบอกอะค่ะว่าขนาดเศรษฐกิจเขาเนี่ย เป็นอันดับสี่ของ สหรัฐอเมริกาเลยแล้วก็อันดับที่ยี่สิบของโลกนะคะขนาดเศรษฐกิจเขาใหญ่มากแล้วเขาก็มีรายได้คือเรื่องของธุรกิจต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วก็รายได้จากการท่องเที่ยวอย่างที่บอกว่า เมืองออร์แลนโดเนี่ยทั้งเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยนะคะก็เป็นรัฐที่มีความสำคัญมีประชากรอยู่เยอะมากนะคะก็เป็นเรื่องราวคุยเล่าเมาส์ข้ามทวีปค่ะ
คุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีป